นั่งทำอะไรอยู่เนี้ย ฮะโอ้โหป้อนข้าว ป้อนข้าวพี่หมีเหรอคะ เอ้ยไม่ใช่พี่ดิ <laughs> ป้อนข้าวน้องหมี ไหนมีอะไรเนี่ย
อืม
ไหน อ๋อ นี่ข้าวน้องหมีเหรอคะโหเยอะมากเลย พี่หมีอิ่มหรือยัง พี่หมีอิ่มแล้วเหรอ แล้วทำไงต่อ ไปไหนคะ
No.
อ๋อ พาไปนอน เออ พาน้องหมีไปนอน
อ๋อ
อะไร โอ้โห ป้อนนมด้วยเหรอ ป้อนนมน้องหมีด้วย
อ๋อ
น้องหมีอิ่มยัง
นี่ นี่
กินน้ำด้วย โอ้โห หลับได้ยัง หลับได้แล้วเหรอ เออ ไปไหนอีกอะ
ได้ ไม่ลุง
ลืม อ๋อ ต้องเอาน้องหมีใส่รถเข็นก่อนใช่ไหมคะ
ขนม
อืม
เออ นี่สิ นี่ นี่ ใจ
น้องหมีนั่งเรียบร้อยหรือยัง ไปได้ยัง ไปได้แล้วอาเข็น เข็นไปนู่นเลย วางเลย โอ้โห ที่นั่ง เรียงกัน ที่นั่งตุ๊กตาเหรอลูก
น่าจะ
มีกี่ตัวคะเนี่ย
น่าจะ
มีห้าตัว ใช่เหรอลูก
ตัว
เออ ค่ะ
นี้
ตัวไหน อัน
นี่
อันนี้ชื่อ ชื่อน้องอะไรคะ
ตัวนอน
น้องน้อยเหรอ จะนั่งได้ไหมน่ะ น้องอ้วนอ่ะ
น้อยอ้อจี
น้องไม่อ้วนเหรอ น้องอ้วนดิน้องนั่งไม่ได้น่ะ
นอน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  นอนทีวีอยู่
อืม น้องดูทีวีอยู่ แล้วน้องคนเนี้ย อันนี้หิวข้าวเหรอคะ น้องหิวข้าว
ยิง
พาน้องมากินข้าวเหรอคะ
ยิง
อ๋อ พาน้องมากินข้าว อ่ะ พาน้องมากินข้าว หนูน้องนั่งตรงนี้ ทำกับข้าวให้น้องเหรอคะ อืม เขาทำกับข้าวอยู่ อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
มีน้ำน้ำ
มีน้ำด้วย อ๋อ น้ำซุปหรือเขาเรียกน้ำซุป อ๋อ ตักน้ำซุปด้วย อ๋อ ตักน้ำซุปใส่ถ้วยด้วยเหรอ อืม ข้าวต้มหรือเปล่าลูก
ก็ต้องเบา
ข้าวต้มเปล่า
พอแล้ว
<laughs> พอแล้ว เมนูวันนี้ของน้อง น้องตุ๊กตาตัวน้อยคือข้าวต้ม
นี่คือ
มีน้ำซุปด้วย
ไม่ได้รอต่อนะ
อ่ะค่ะ เล่นรถก่อนนะ
นี่เฉย
อืม สวยเลย
ในตัวนัด
เอาโดนัทด้วยเหรอ โอ้โห ห้องครัวของ น้องเฟน มีโดนัทด้วย โอ้โห มีขนม มีข้าวต้มด้วยเหรอคะ โอ้โห เอ้าน้องกินหมดยัง
ไม่หมด
ยังไม่หมดอ๋อต้องรอน้องกินข้าวหมดก่อน แล้วไปทำอะไรให้น้องอีก
มีคนในบ้าน
อืม มีอะไรอยู่ในบ้าน
บ้านหนา
บ้านหมาอ๋อมีบ้านหมาอยู่ตรงนั้นเหรอคะ
อ้าวลุง
อ่ะลืมอะไรอีกอะ
ลุงจะชอบ
ลืมเอาช้อน
เดือด
ลืมจานอ๋อเอาจาน เอาจานใส่โดนัทโอ้ยโดนัทมีสองชิ้น แล้วก็มีข้าวต้ม แล้วเอาอะไรอีก
มีตัวน้
เอาโดนัทอีก
มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย ไหนโดนัทสีอะไร
สี
สีฟ้า โอ้โห น้องอิ่มแย่เลยเนี่ยฮะ มีโดนัทตั้งสามอันเลย
มีน้ำด้วย
เออ ใส่น้ำให้น้องด้วย
จะน้ำให้น้อยเลย
ใส่น้ำให้น้อง
มีน้ำนี้ด้วย
โอ้อันนั้นเป็นน้ำเหรอคะ เอาตักน้ำน้ำซุป
คือ อันนี้แบบ
อืม
นี่ไร
อ่า
น้ำวัดเรา
น้ำหมดแล้ว เอาน้ำในนี้เอาใช่ไหม
จะจะจะน่าแข็ง
อืม เม็ดดี
จืด โอจืดเจ
อืม
จืดเจจืด
น้องไม่อิ่มแย่เลยลูกน้องตัวนิดเดียวน้องกินตั้งเยอะเลย
โอ โออืม
น้องกินกี่อย่างเนี่ย น้องกินโดนัทตั้งสามสามอัน ข้าวต้มอีกแล้วก็มีน้ำด้วยนี่น้ำอะไรเอ่ย
น่าแข็ง
น้ำแข็งอ๋อใส่น้ำแข็ง
น่าจะแต่ไหน
ค่ะ
โอ้
เสร็จหรือยังเนี่ยน้ำน้ำเนี่ย
มีน้ำด้วย
โอ้ใส่น้ำน้ำอะไรน้ำก็อะไรน้ำโกโก้เหรอ
น่าจะเจ้า
น้ำโกโก้ น้องเฟยชอบกินน้ำโกโก้ไหมคะ
พอแล้ว
พอแล้วอ่ะให้ให้น้องให้น้องกิน
ดีจัง
ใส่จานด้วยโอ้โห
ฉลาด
ค่ะขยับ
เดี๋ยว
อืมให้น้องกินนี่ไงโอ้ย
นี่สวย นี่อะไร
กว่าจะให้น้องกินครบหมดทุกตัว
โอ้ยนี่ตัวไหน
อืม หนูจะเบื่อก่อนไหมเนี่ยลูก ฮะ ดูสิ น้องนั่งรอกินข้าวอยู่เต็มเลยเนี่ย ดูสิ <laughs> เอามากินทีละตัวทีละตัว อ่า มีอะไรด้วยเนี่ย
โอ้
อันนี้อะไรบล็อกเคอรี่ ให้น้องกินเหรอคะอืมน้องตัวนี้อิ่มหรือยัง ไปเอาอีกเหรอ น้องกินหมดแล้วมั้งอย่าลืมเก็บของด้วยนะคะ น้องกินเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้วหนูต้องเก็บของให้ไว้ในที่เดิมของหนูด้วยนะ เดี๋ยวเวลาเล่นแล้วจะหาของเล่นไม่เจอรู้ไหมคะ
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อแล้วกันบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะลูก
เป็นอะไร
บ๊ายบาย